แฟรนไชส์ Mr.Tempu เทมปุระชีสลาวาเจ้าแรกของประเทศ สวัสดีครับผมคุณนัทนะครับเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ Mr.Tempu ครับเราชอบทานกุ้งเทมปุระอยู่แล้วเราก็อยากได้ชีสแบบอเมริกันเหมือนกันเราก็เลยผสมผสานกันเลยครับระหว่างความเป็นเทมปุระของญี่ปุ่นกับชีสแบบอเมริกันข้างในเทมปุระเนี่ยก็จะมีชีสด้วยยืดออกมาเลยครับผมผมต้องการให้มันเป็นแบบกึ่งญี่ปุ่นกึ่งอเมริกันแล้วก็คนรุ่นใหม่เข้าถึงครับ เมนูของผมนะครับที่หลักๆเลยมีกุ้งเทมปุระก่อนเลยครับกุ้งเทมปุระเนี่ยก็เราจะมีแบบที่มีชีสด้วยแล้วก็เราจะมีแบบว่าชีสลาวาก็คือข้างในมีชีสยืดออกมาได้แล้วยังไม่พอเราจะมีท็อปปิ้งอีกก็คือพวกชีส dip ผงปาปริก้าผงชีสแล้วก็ผงหม่าล่าอะไรพวกนี้ครับแล้วก็มีเห็ดครับมีปูอัดนะครับปูอัดเนี่ยก็คือเราก็ใส่ชีสเข้าไปก็มีครับเป็นปูอัดชีสลาวานะครับก็ยืดเหมือนกันแล้วก็มีท็อปปิ้งเหมือนกันนะครับเด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดี แป้งเป็นสูตรเฉพาะของ Mr.Tempu นะครับเราได้คิดค้นแป้งนี้ขึ้นมาเพราะว่าเทมปุระบางทีเราใส่เข้าไปแล้วมันอาจจะกระจายก็ได้ครับแต่เราเลือกที่จะคิดค้นแป้งสูตรนี้ขึ้นมาแล้วก็ทุกที่สามารถทอดได้ถ้ามีแป้งของเรา ราคาเนี่ยเราเน้นที่ว่าคนทั่วไปเข้าถึงเทมปุระได้ซื้อได้ราคาที่ไม่เกินสามสิบห้าบาทต่อตัวกลุ่มลูกค้าเป็นเด็กผู้ใหญ่วัยกลางคนทุกท่านได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นอาหารที่ทานได้ทุกท่านอยู่แล้วนะครับ ชุดเริ่มต้นเลยไซส์ S นะครับสามารถขายตามตลาดนัดได้เราให้ kiosk กับหม้อนะครับแล้วก็เครื่องครัวอื่นๆเนี่ยเขาสามารถหาได้เองครับผมแล้วผมก็จะส่งพวกแป้งให้ครับแฟรนไชส์ตัวนี้ของผมเนี่ยจะทำให้บรรยากาศเหมือนจะอยู่ในร้านอาหารญี่ปุ่นเลยนี่ก็เป็นหม้อทอดนะครับตัวแป้งนะครับตัว standee นะครับเรามีโคมไฟโคมไฟสไตล์ญี่ปุ่นนะครับเปิดได้ครับเรามีไฟเปิดได้ติ้งขึ้นมาเลยครับนอกจากนี้เรามีธง เจ แฟก ให้ไฟที่จะต่อนะครับก็มีแค่ตัวของหม้อทอดกับโคมไฟสองอย่างครับผม training ก็มีครับผมเราก็มีทีมฝ่ายผลิตของเรานะครับได้ training ให้ประมาณวันเดียวก็เป็นนะครับไม่ยากครับเรามีกำหนดระยะเวลาการทอดให้กี่นาทีอะไรอย่างเงี้ยครับ ทำเลนะครับห้างสรรพสินค้านะครับแล้วก็ตลาดนัดนะครับพวกงานอีเวนต์ทั่วๆไปก็สามารถไปได้เหมือนกันครับผม
ที่เดียวจบ
ผมเอาเทมปุระในภัตตาคารเนี่ยเอาลงมาให้ทุกท่านได้ทานเทมปุระกันในยุคปัจจุบันเนี่ยเทมปุระกำลังมาครับเนื่องจากว่าเราเน้นเรื่องของชีสของอเมริกาด้วยแล้วก็ความเป็นญี่ปุ่นสไตล์นะครับทำให้การผสมผสานเนี่ยลงตัวนะครับแล้วก็ธุรกิจนี้จะไปได้ในอนาคตครับครับช่องทางติดต่อของ Mr.Tempu นะครับเรามีเพจแฟรนไชส์ชื่อ Mr.Tempu นะครับเบอร์ติดต่อนะครับศูนย์ แปด หก สี่ สอง แปด ห้า สี่ สี่ เจ็ดนะครับก็ติดต่อผมได้เลยนะครับคุณนัทนะครับผมครับ
มาช่วยกันสักวันต้องรวย
ครับเราพบกันได้ที่งาน Smart SME Expo นะครับ เจ็ดถึงสิบ กรกฎาคมนี้นะครับที่บูธ เอฟ วัน นะครับผมจัดที่ Impact เมืองทองธานีครับผมก็มีทั้งบูธนะครับมีทีมของฝ่ายผลิตเราแล้วก็มีเทมปุระที่ทอดสดๆให้เห็นสดๆเลยนะครับ
เราจะไป ด้วยกันไปชี้ช่องรวย คนมีฝันถ้าไปด้วยกันสักวันต้องรวยรวยคนขยันเข้ามาช่วยกันสักวันต้องรวยรวย